มาครับมาวันนี้ครับ อีกหนึ่งวันครับ เอาพระเครื่องหลวงปู่พิมพาวัดหนองตะงูครับ พร้อมกล่องนะครับ เอามาให้เลือกชมกันครับ และมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับ เป็นพระเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นพระเหรียญครับ ที่ไม่ได้ออกทางวัดหนองตางงูนะครับ เป็นวัดที่ขอบารมีหลวงปู่นะครับ จัดสร้างครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ เป็นเหรียญครับที่ระลึกสร้างพระอุโบสถนะครับ นี่ครับดูด้านหน้าครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ ลงยาครับ พื้นสีน้ำเงินนะครับ จีวรสีเหลือง ถือว่าทำได้สวยงามนะครับ พระรุ่นนี้ครับ ทางวัดครับ วัดพัฒนาราม ราษฎรบำรุงนะครับ ขออนุญาตสร้างนะครับ เพื่อนำไปออกในงานสร้างพระอุโบสถนะครับ วัดพัฒนารามราชบำรุง จัดสร้างนะครับปี 2539 นะครับ เป็นเหรียญลงยาสวยงามนะครับ มีตัวชื่อหลวงปู่อยู่นะครับ อยู่ด้านล่าง นั่งอาสนะนะครับ ลงยาให้สวยงามเลย บารมีหลวงปู่พิมพาของเรานะครับ ผมจะขออนุญาตนะครับ จะหมุนให้ดูนะครับ จะได้เป็นมิติครับ ซ้ายบ้างขวาบ้างเนาะ เห็นเหลี่ยมไฟบ้าง ถ่ายวนให้มาเรื่อยๆรอบๆครับ กับหัวกับหางกันบ้างนะครับ เนื่องจากถ่ายกลางคืนนะครับ ใช้แสงไฟช่วยนะครับ จะมีเงานะครับ เหรียญสวยนะครับเหรียญนี้ครับ ยังมีให้พบเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับในกลุ่มพระเครื่องครับ มีผู้คนนำเสนอเปิดราคาอยู่เรื่อยๆนะครับ ราคาก็ไม่สูงมาก พอมีกำลังก็เช่าบูชาเก็บกันไว้ ตัวผมเองนี้ก็เก็บเข้าเรื่อยๆครับ และศึกษาไปเรื่อยๆสอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ มีความรู้ลูกศิษย์ที่ใกล้วัด เราก็สอบถามพวกท่านมานะครับ และเก็บข้อมูลรายละเอียดมา เมื่อนำลงมาถ่ายเราก็มาเล่าสู่กันฟัง ว่าเป็นพระรุ่นไหน สร้างเมื่อใดปีอะไรนะครับ องค์นี้จัดถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่ได้บารมีของหลวงปู่พิมพา เราก็มาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ กะไหลเงินนะครับ สวยๆงามๆครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ มีตัวหนังสือนะครับนี่ครับ จะมีตัวหนังสือกำกับนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นเนื่องพิธีอะไรนะครับนี่ครับ มีชื่อให้เราอ่านเลยนะครับ นี่ครับกำกับตัวหนังสือ ชื่อ อำเภอจังหวัด ให้เราชมนะครับรอบๆครับ ออกจังหวัดกำแพงเพชรนะครับรุ่นนี้ครับ สายของหลวงปู่พิมพา ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่พิมพา ขอบารมีนะครับ เพื่อจัดสร้างเพื่อให้ผู้คนนั้นญาติโยมนั้นไปบูชา นำเงินเข้าวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่กำกับเขียนชื่อไว้ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างพระอุโบสถ วัดราชบำรุง ราษฎร บำรุง นี่นะครับเดี๋ยวหมุนให้ชมครับ จะมี39เลยนะครับติดไว้ด้านหลังครับ ถือว่าออกปี 2539 ครับ เนื่องในเป็นโอกาสดีในวันนี้ ผมจึงได้นำมาเสนอมาถ่ายให้ชม และได้มาศึกษาร่วมกัน เพื่อเป็นแนวทาง และไปทางเดียวกันของสายหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูนะครับ มีหลวงปู่ไว้ใช้ไว้ห้อยคอ ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยถือว่าอุ่นใจครับ ลงยานะครับ จีวรสีเหลืองเลยนะครับ พื้นสีน้ำเงินนะครับ มีไข่ปลารอบ มีขอบบังคับซุ้มเลยนะครับ รอบองค์พระเลยนะครับ ลองชมนะครับ ท่านใดมีนะครับ เอามาเทียบดูได้นะครับ มารับชมรับฟังถือว่าได้ความรู้ ในทางเบื้องต้นของเราไป เผยแผ่บารมีของหลวงปู่พิมพาของเราไป จัดว่าสวยงามนะครับ ให้ชมนิ่งๆนะครับ ถ่ายกลางคืนครับ สวยงามครับ ลงยาครับ ทำได้สวยงามอีกหนึ่งรุ่น บารมีหลวงปู่พิมพาธรรมวโร ผมต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่มารับชมในคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ